ศึกอเนกประสงค์ใหญ่แท้ง300นำกระฉูดทิ้งคนอื่นเขากระจุย รถญี่ปุ่นใน 10 อันดับแรกเหลือแค่ CR-V รุ่นเดียวเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถในกลุ่มรถอเนกประสงค์ใหญ่นะครับวันนี้จะพามาดู 10 อันดับแรกนะครับถือว่าน่าสนใจหลายๆรุ่นเพราะว่าทางด้านของกลุ่มผู้นำนะฮะจะมีแท้ง300นะครับที่ฉีกคนอื่นก็กระจุยกระจายเลยนะครับตอนนี้ยอดขายดีแบบมากๆนะฮะและใน10 อันดับแรกเนี่ยรถในฟากฝั่งที่เป็นรถญี่ปุ่นเพื่อนสมาชิกครับเหลือเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับใน 10 อันดับแรกก็คือ CR-V เท่านั้นภาพนี้ต้องบอกว่าหลายท่านนึกไม่ถึงแน่นอนนะครับเป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากตัวยอดขายก่อนนะครับในกลุ่ม CSUV นะฮะแล้วก็ CDSUV แล้วก็ Crossover นะครับณปัจจุบันนะฮะโอ้โหมี segment เพียบเลยนะครับเรียกกันแทบไม่ถูกเลยผมก็เลยขออนุญาตเรียกว่ากลุ่มรถอเนกประสงค์ใหญ่ไปเลยแล้วกันนะครับมาดูทางฝากฝั่งที่เป็นรถน้ำมันก่อนนะครับยอดขาย 7 เดือนแรกเนี่ยในกลุ่มรถที่เป็นน้ำมันล้วนๆนะครับหรือว่าพลังงานอื่นๆที่ยังคงต้องใช้น้ำมันอยู่เนี่ยมียอดขายที่ 15,000 กับ 300 คันนะครับและในกลุ่มที่เป็นรถ EV 100% นะครับชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะมียอดขายที่ 13,424 คันซึ่งยอดขายต้องบอกว่าใกล้เคียงกันแบบมากๆเลยนะครับรถ EV มาแรงมากในรถอเนกประสงค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวพามาดู 10 อันดับแรกนะฮะรุ่นที่ขายดีที่สุดกันนะครับเริ่มต้นจากที่อันดับ 10 นะครับอันดับ 10 ก็คือ Kia EV5 Kia EV5 นะฮะในเดือนกรกฎาคมนี้มียอดขายอยู่ที่ 62 คันนะครับและนี้มาดูที่อันดับถัดมาอันดับ 9 นะครับก็คือ Haval H6 Haval H6 มียอดขายอยู่ที่ 79 คันในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับและนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือ GAC Hypertech HT มียอดขายที่ 95 คันนะครับณปัจจุบันนะฮะทางด้านของ Hypertech เนี่ยโอ้โหราคาเร้าใจจริงนะครับส่วนลดของแจกของแถมก็เยอะจริงๆถ้าใครอยู่ใกล้สาขาไหนรีบไปดูเลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับถัดมานะครับก็คือ XPeng G6 หรือว่า G6 นะครับทำยอดขายได้ที่ 100 กับอีก 7 คันนะครับทางด้านของ G6 นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มมาแรงน่าดูแล้วนะครับตัวยอดขายรวมกันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับมากถึง 883 คันใน 7 เดือนแรกปี 68 นะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 6 นะครับก็คือ Deepal S07 ยอดขายอยู่ที่ 287 คันนะครับณปัจจุบันราคาโปรโมชั่นนี่ถือว่าเยอะน่าดูนะฮะยอดขายรวมกันถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับยอดขายเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มรถ EV นะครับอยู่ที่อันดับ 2 เลยนะครับที่ยอดขายรวมกัน 7 เดือนมากถึง 3,026 คันเลยนะครับณปัจจุบันทางด้านของ Deepal S07 นะฮะณปัจจุบันอย่างที่แจ้งนะครับโปรโมชั่นของแจกของแถมเพียบเลยนะครับใครอยู่ใกล้สาขาไหนลองไปทดลองขับได้เลยนะครับข้อเสนอดีมากนี่มาดูที่อันดับต่อมาอันดับ 5 นะครับอันดับ 5 ก็คือ MG IM6 นะครับหรือว่า IM6 นั่นเองนะครับยอดขายที่ 386 คันนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งทำตลาดในประเทศไทยเรานะฮะแต่ว่ายอดขายนี่พุ่งกระฉูดน่าดูเลยนะครับและยอดขายรวมกันณปัจจุบันมีมากถึง 454 คันนะครับแต่ว่ามีการส่งมอบกันแบบจริงจังนะครับ MG IM6 นี้นะครับเพิ่งจะส่งมอบกันจริงๆก็เพิ่งจะ 2 เดือนเท่านั้นนะครับยอดขายก็อยู่ในกลุ่มผู้นำทันทีเลยรอดูในเดือนถัดๆไปนะครับยอดขายคาดว่าจะพุ่งกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับทีนี้มาดูที่อันดับมาอันดับ 4 นะครับอันดับ 4 ก็คือ Honda CR-V Honda CR-V ยอดขายอยู่ที่ 420 คันในเดือนกรกฎาคม 2025 นี้นะครับสำหรับหน้าของ CR-V นะฮะยอดขายรวมกันนะครับ 7 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 3,342 คันนะครับยอดขายต้องบอกว่าดีน่าดูเหมือนกันนะครับถ้าเป็นยอดขายรวมกัน 7 เดือนนะฮะทางด้านของ CR-V เนี่ยณปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นรถญี่ปุ่นรุ่นเดียวเลยนะครับในอันดับ 10 อันดับแรกนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเหลือเชื่อจริงนะฮะแบรนด์จีนนี่เข้ามาทุบตลาดรถอเนกประสงค์ใหญ่นะครับด้วยหลาย product ด้วยหลายรุ่นแบบสุดๆเลยนะครับ CR-V เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีแบบสุดๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับแหมแต่ว่าต่อสู้กันมันจริงๆเลยนะครับนี่มาถึงที่อันดับ 3 กันนะครับอันดับ 3 ก็คือ BYD Sea Lion 6 มียอดขายในเดือนล่าสุดอยู่ที่ 443 คันนะครับ BYD Sea Lion 6 นะฮะโอ้โหยอดขายเขาดีแบบมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าดูยอดขายรวมกันนะใน 7 เดือนแรกมีมากถึง 6,652 คันเลยนะครับในกลุ่มของรถที่ต้องใช้น้ำมันอยู่นะฮะ BYD Sea Lion 6 นี่คือยอดขายสูงสุดแล้วนะครับโหต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับทางด้านของ BYD Sea Lion 6 เนี่ยเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้วิ่งน้ำมันได้ด้วยนะครับหรือว่าจะวิ่งแบบ EV 100% เลยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจราคาณปัจจุบันเนี่ยถือว่าไม่แพงด้วยนะครับหลัก 800,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับตีซะว่า 900,000 มีทอนเล็กน้อยเริ่มต้นราคาดีแบบสุดๆนี่มาถึงที่อันดับ 2 กันนะครับอันดับ 2 ก็คือ BYD Sea Lion 7 หรือว่า BYD Sea Lion 7 นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำยอดขายรวมกัน 7 เดือนดีแบบมากๆเลยนะครับ BYD Sea Lion 7 นะฮะอยู่ในกลุ่มรถไฟฟ้า 100% นะครับมียอดขาย 7 เดือนแรกมากถึง 6,663 คันนะครับถ้าเกิดว่านับรวมกันทั้งหมดนะฮะรถในกลุ่มอเนกประสงค์ใหญ่เนี่ยนี่คือรถที่มียอดขายสูงที่สุดแล้วนะครับรวมทั้งหมดนะฮะทั้ง EV นะครับทั้งน้ำมันเนี่ย BYD Sea Lion 7 นี่สุดยอดเลยนะครับทางด้านของ BYD Sea Lion 7 อย่างที่แจ้งนะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% นะฮะชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับเป็นรถที่หลายท่านชอบแบบมากๆราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับ 1 กันนะครับอันดับ 1 ก็คือ Great Wall Motor Tank 300 Great Wall Motor Tank 300 นะครับโอ้โหยอดขายยังต้องบอกว่านำคนอื่นก็กระจุยจริงๆเลยนะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยยอดขายมีมากถึง 1,051 คันเลยนะครับโอ้โห ยอดขายนี่สูงแบบมากๆนะฮะ แล้วพอรวมยอดขายกันนะครับ 7 เดือนแรกเนี่ยมีมากถึง 3,373 คันนะครับ มีการส่งมอบกันแบบจริง ๆ จังๆนะฮะ ทางด้านของ Great Wall Motor Tank 300 ตัวที่เป็นดีเซลเนี่ย ส่งกันแบบจริงจังก็เพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นนะครับ 3 เดือน 4 เดือนนี้เท่านั้นนะฮะ โอ้โห ยอดขายแกพุ่งพันกว่าคัน 2 เดือนติดกันแล้วนะครับทางด้านของ Great Wall Motor Tank 300 นะหลายท่านก็สงสัยนะครับทำไม Great Wall Motor Tank 300 นะครับมาอยู่การจัดอันดับทั้ง 2 หมวดหมู่ก็คือมี PPV นะครับไปรวมกับ Fortuner ก็ได้ ในอเนกประสงค์ใหญ่มารวมกับรถที่เป็นเบนซินแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะ เพราะเดิมทีนะครับทางด้านของ Great Wall Motor Tank 300นะเขาเป็นอเนกประสงค์ใหญ่นะครับจัดอยู่ในกลุ่ม CSUV นั่นเองนะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนมาใช้เครื่องดีเซลนะครับคือณปัจจุบันเนี่ยตัวที่เป็นเครื่องดีเซลนี่เขาเสียภาษีนะครับเสียภาษีแล้วก็จดทะเบียนนะครับในกลุ่มที่เป็นรถ PPV นั่นเองนะครับก็เลยทำให้ทางด้านของ Great Wall Motor Tank 300 นะฮะจัดอันดับอยู่ในทั้ง 2 หมวดหมู่นี้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ ยอดขายก็กระฉูดแบบสุดๆเลยนะครับและดูท่าทีว่ายอดขายจะยังพุ่งไม่หยุดสุดๆ จริงๆเลยนะครับสำหรับ Great Wall Motor Tank 300 ส่วนนี้ก็คือนะฮะยอดขายของรถอเนกประสงค์ใหญ่ในตลาดประเทศไทยเรา 7 เดือนแรกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ